สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้นะ แอดมินเป็นคนขับ ลาลามูฟ นะครับวันนี้แอดมินมาหารายได้เสริมของ ลาลามูฟ นะก็ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรก็ ใครอยากรู้ว่านะครับ ลาลามูฟ เนี่ยนะมันขี่แล้วมันได้เงินดีไหมนะมันขี่แล้ว เป็นยังไงใครอยากรู้รายละเอียดอะไรนะครับหรือใครอยากมีรายได้เสริมอยากมีเขาเรียกว่า อาชีพเสริมนะอันนี้แอดมินก็มาขับเป็นอาชีพเสริมนะครับ นะใครอยากรู้ว่ารายได้ดีไหมรายได้เท่าไหร่ หรือใคร ว่างงานนะใครมีรถนะครับนะ ใครอยู่บ้านเฉยๆนะครับ หรือใครแบบว่า สนใจนะอยากจะมาขับลาลามูฟนะครับก็สอบถาม นะ สอบถามได้ที่แอดมินนะครับเดี๋ยวแอดมินจะตอบให้ฟังกันว่าขับลาลามูฟแล้วมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็แอดมินก็จะทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวก็จะมาเล่าประสบการณ์ว่า ขับเราเจออะไรบ้างนะมีเจอทั้งแย่เจอทั้งดีเจอทั้ง ลูกค้าแย่ๆก็มีเจอลูกค้าดีๆก็มีเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์แย่ๆให้ฟังกัน